สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วในรอบบ่าย <laughs> ด้วยเสื้อสีชมพู นะคะ ใน อี พี หกสิบ หกสิบเจ็ด นะคะ คุณครู ก็ได้ถ่ายทำ การรับ บอนสี นะคะ จากบุรีรัมย์นะ น้องเขาส่งมานะคะ จากน้อง คนละทีนะคะ ช่องคนละที ก็สั่งซื้อบอนสีจากเขา เขาก็ส่งมาเร็วมากเลยค่ะ น้องก็ส่งวันจันทร์ วันนี้วันอังคาร นะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะ เร็วเกินคาด <laughs> ทานกาแฟกันค่ะ นะคะ บ่ายสี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> ทานกาแฟกับคุณครูน้ำใจนะคะ อันนี้ทานกาแฟเพียวๆ ไม่มีขนมค่ะ ค่ะ วันนี้ทานช้าหน่อยปกติประมาณสามบ่ายสามโมงคุณครูจะทาน แต่วันนี้ลืมเลยค่ะ ลืมหิวตื่นเต้น ที่ได้รับบอนสี นะคะ ที่สั่งจองไว้นะคะ เอ่อ เจ้าจักรพรรดิ นะคะ <laughs> เจ้าจักรพรรดิ ถ้าจำไม่ผิด กาแฟนะคะ ค่ะ อืม คุณครู คุณครูน้ำใจตั้งใจว่าจะปลูกเลยนะคะ ก็จะปลูก ก็มาคิดๆ เอ๊ะ จะมีปัญหาอะไรไหม เขาจะปรับสภาพได้ไหมนะคะ ก็เลยไลน์ ครูก็เลยไลน์ไปถามน้องเขานะคะ ไปถาม น้องเขาว่า จะทำยังไง จะปลูกเลยหรือว่าทำยังไง น้องเขาก็แนะนำมาว่า ให้เข้า ให้อบ ให้อบแบบนี้ค่ะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตวางกาแฟก่อน <laughs> ไม่ ไม่ทันได้ทานแล้วค่ะ ไม่ทันได้ดื่ม <laughs> คุยกันก่อน นะคะ คือน้องเขาบอกว่า พอแกะกล่องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แกะกล่องเสร็จแล้ว ก็ให้ แช่ลงในขันน้ำ นะคะ อันนี้ อันนี้คือบอน บอนที่ซื้อมานะคะ เจ้าจักรพรรดิ โอ๊ย เกือบลงถ้วยกาแฟ โอเค นี่นะคะ ใกล้ๆเลย นะคะ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาของเบบี เบบีเจ้าจักรพรรดิเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วน้องก็ส่งมาแบบนี้นะคะ เขาก็แพ็คกิ้งอย่างดีเลย นะคะ เอ่อ แล้วน้องเขาก็แนะนำว่า ให้ แช่ลงในนี้ค่ะ ในขันน้ำเอาน้ำใส่ แช่คุณครูก็แช่มาถึงก็ หลังจากแกะกล่องก็รีบแช่เลยค่ะ กลัวเขาจะตายนะ แช่เสร็จแล้วถามน้องเขาว่าทำไงต่อ ปลูกได้เลยไหม ปลูกได้เลยไหมคะน้องเขาบอกปลูกได้เลย ถ้าไม่พร้อมที่จะปลูกก็ เอ่อเข้าตู้อบทำตู้อบง่ายๆ ให้ใช้ถุงพลาสติกอย่างนี้ค่ะใหญ่ๆ นะคะ ครูก็สองจิตสองใจจะเอายังไง นะคะดินครูก็เตรียมไว้แล้วเนี่ยค่ะ ครูก็เตรียมดินไว้แล้วที่จะปลูกนะคะแต่ครูไม่มีใบ ใบก้ามปู ไม่มีใบก้ามปูไม่มีใบมะขาม ไปถามหาหลายร้านแล้วแถว บางพลีสมุทรปราการไม่มีค่ะ ไม่มีขาย นะคะ ถ้าโทรไปซื้อ ที่ไหนครูก็ไม่มีความรู้อ่ะแล้วก็ไม่มีคนบริการด้วย นะคะก็เลยสั่งร้านน้องเขาที่เคยซื้อต้นไม้อื่นเป็นประจำอะค่ะ บอกว่าให้เอามาขายนะใบก้ามปูอ่ะ นะครูจะซื้อเอามาขายเยอะๆเลยเขาก็ครับครับครับก็รับปาก แต่ว่าเขา จะมาขายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ ครูก็เลยใช้สูตรผสมนู่นผสมนี่หลายๆตำราหลายๆกูรูผู้รู้ที่ข้าอธิบายใน YouTube อะค่ะครูก็มาแอพพลายใช้ นะคะครูก็ได้ <coughs> พอดีใส่กางเกงสีขาวไม่กล้าวางบนหัวเข่า โอ้ยเดี๋ยวกางเกงเปื้อนเนี่ยคุณครูก็ได้ เนื้อดินแบบนี้นะคะร่วนซุย เอาแบบร่วนซุยที่สุดเท่าที่จะทำได้ใส่หลายอย่างค่ะ ใส่หลายอย่างมีอะไร มี ดิน ใช้ดินน้อยนะคะ เห็นว่าเขาใช้ใบก้ามปูล้วนๆ ไม่มีดินเลยครูก็เอาดินน้อยที่สุดแล้วก็ ใส่แกลบที่ครูแช่น้ำไว้ หลายคืนแล้วค่ะผสมแกลบแล้วก็ ขุยมะพร้าว แล้วก็เปลือกไข่ที่ครูทุบจนละเอียดนะคะ ก็มาผสมกัน แล้วคลุกเคล้าให้ให้มันร่วนนะคะให้ร่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ อืม ออกมาถ่ายทำนอกบ้านก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เครื่องบินมาอีกแล้ว แต่เผอิญวันนี้ข้างบ้านเขาก็ซ่อมบ้านนะยังไม่เสร็จ เขาก็เลิกห้าโมงเย็น แต่ครู ต้องรีบถ่ายถ่ายทำวิดีโอเพราะว่าเดี๋ยว สี่โมงครึ่งจะมีลูกศิษย์มาเรียนนะคะก็จะถ่ายทำสักสิบกว่านาทีนะคะ ก็ รับปาก ไว้แล้วว่า จะปลูกให้ดูว่าจะหมู่หรือจ่า <laughs> จะทำ <laughs> จะทำเป็นหรือเปล่าเนาะ นะคะ ก็ไม่ยากละค่ะ ก็ไม่น่ายากนะครูว่า นะคะ อ่าก็ไม่น่ายากขออนุญาตนะคะ นั่งบนเก้าอี้อะนั่งยองๆแล้วเมื่อย เมื่อยเข่าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะแก่ตัวลงเข่าเริ่มไม่ค่อยดี นิ้วก็เริ่มข้อเริ่มไปละเริ่มเจ็บละ ครูก็เริ่มเจ็บแล้วทำอะไรไม่ค่อยคล่อง กระถางก็เตรียมไว้ค่ะใหญ่ไปเปล่าคะ ถ้าทางจะใหญ่เนาะ ที่จริงอ่ะครูจะเอากระถางเนี้ย มาเปลี่ยนกับ ต้นนี้ค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตต้นนี้ให้ดู บอนสีต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะบอนสี บอนสีนี่ ใหญ่ไหมใหญ่กว่าหน้าครูอีกใหญ่ไปสองเท่าเห็นไหมคะ ออกสองใบแล้วค่ะออกอีกหนึ่งใบอีกหนึ่งก้าน ตอนที่ตอนตอนที่อัปเดตตอนแรกเลยแค่ก้านเดียวใช่ไหมคะตอนนี้มาอีกก้านหนึ่งแล้วค่ะ เป็นสองแล้ว ใหญ่น่าดูเลยเห็นไหมคะ เนี่ยใหญ่ไหมคะสวยเนาะเอาใกล้ๆเลย นะคะ สวยนะครูนั่งดูทุกวันเลย <laughs> มีความสุขดี นะคะโอ้ใบเขาใหญ่จริง แล้วก็มีต้นเล็กๆขึ้นมาอีกเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเอาแยกไปปลูกได้ไหมอ่ะ อ่าผู้รู้บอกที ถ้าเข้ามาแวะมาชมช่องครูนะช่วยบอกที เนี่ยเนี่ยตรงนี้เราขุดเอาไปปลูกได้ไหมหรือปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็กระถางคุณครูอ่ะควรจะเปลี่ยนได้หรือยังเพราะใบเขาใหญ่มาก นะคะช่วยคอมเมนต์บอกทีค่ะ เสียงก่อสร้าง จี้เหล็กกันทั้งวัน เออ เสียงซาวบ้านครูเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาทำบ้านเสร็จก็คงจะค่อยยังชั่ว รบกวนทั้งวันละครู ประสาทจะเสีย <laughs> ต้องหลบตัวอยู่ในบ้าน <laughs> ออกมาข้างนอกก็ จี๊ดจี๊ดจี๊ดโอ้ปวดหู นะคะครูจะเปลี่ยนกระถางได้หรือยังเล็กไปไหม เล็กไปไหมคะ นะ <laughs> ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคนที่เคย เข้ามาชมในช่องครูอะแล้วก็เลี้ยงบอนสีขายบอนสีอะไรช่วยช่วยแนะนำหน่อยค่ะคุณน้ำใจไม่เคยปลูกค่ะ นะคะเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยปลูกบอนสีเลย นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของครู ที่จะปลูกบอนสีอะ <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่จะมาปลูกบอนสีเล่นเออ เนี่ยค่ะ นี่อัปเดตให้ดูนะคะว่าต้นเขาโตแล้วนะคะต้นนี้ นะคะ ให้ใบเยอะแยะเลย ต้นนี้ก็เริ่มให้แล้ว ครั้งแรกที่ครูถ่ายทำให้ดูอ่ะมีแค่ใบเดียวใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาออกสามใบแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ยครูเซอร์ไพรส์มากเลย เซอร์ไพรส์ โหมัน Amazing เหลือเชื่อ แล้วยังมีใบเล็กๆอีกค่ะ นี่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  นี่นี่ ฮะ อ่าเนี่ยสองใบนะ เนี่ยใบเล็กๆอีกเนี่ยนะขึ้นอีกอ่ะ โอ้โห เริ่มงามเริ่มงามโอ้ใจชื้น เริ่มงามแล้ว นะคะ อ่ะขอโชว์อีเหนา อีเหนา อีเหนาของครู อีเหนาของบุษบานี่ค่ะ ออกอีกใบแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แต่ใบนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเนี่ยเขาอยู่ๆเขาก็ โผล่ขึ้นมาแล้วใบก็ไม่เหมือนไม่เหมือนอีเหนาเลยค่ะนี่นะคะใบข้างล่างเนี่ยค่ะ เริ่มงามเริ่มงาม ขอโชว์อีกกระถางหนึ่งค่ะ เบบีค่ะ เบบี เบบีจงอางเนาะ เนี่ย <laughs> ตอนนั้นเห็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นหน่ออยู่เลยเนาะแล้วก็โผล่มานิดเดียวตอนนี้ใบเขา ออกมาเต็มที่แล้วค่ะเนี่ย เบบีจงอางของครู ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็สามใบแล้วค่ะ สามใบแล้ว บอนบ้านๆน่ะของครูอ่ะ ยังใจไม่ถึง ใจไม่ถึงที่จะเล่นบอนแพงๆ <laughs> ราคาเป็นพันๆเนี่ยใจยังไม่ถึงเพราะเรายังไม่มีความสามารถในการดูแล ในการปลูก ในการ บำรุงรักษา ยังต้องศึกษาจากช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขาสอนที่เขาบอกสาธิตให้ดู นะคะ อมขออนุญาตดื่มกาแฟนะคุยมากก็เสียงแหบ มาดื่มกาแฟด้วยกันค่ะ ชื่นใจ ค่อยมีแรงคุยต่อเนาะ เอาละค่ะวกมาเรื่องตัวใหม่ของเรา นะคะ เจ้าจักรพรรดิตัวน้อย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเจ้าจักรพรรดิตัวน้อยมาลุ้นไปกับครูนะคะ ว่า เมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงจะสวยไหม จะสวยเหมือนคำเล่าล่ำลือไหมจะสวยจะสวยเหมือนกับอยู่กับ น้องกุลทีไหม นะคะ เห็นน้องเขาโชว์แล้วสวยสวย คุณครูก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อ เนี่ยเขาจะมาอยู่กับครูตลอดไปไหมจะตายหรือเปล่าเนี่ย มาช่วยครูลุ้นนะ นะคะแต่ครูจะยังไม่ลงกระถางเนาะ ครูเชื่อน้องกุลทีเขาว่า อบก่อน ไม่รู้จะอบกี่วันเนี่ยไม่เห็นน้องเขาบอกเลยว่าจะอบกี่วันดี ควรจะอบกี่วันคะน้องกุลที จะให้ครูอบกี่วัน อบแบบนี้ อ่ะ อบแบบนี้ เพื่อ เพื่ออะไรคะเนี่ยครูก็งง อบเพื่ออะไร ช่วยบอกครูทีค่ะ นะคะ ใครที่แวะเวียนเข้ามาดู ช่อง Namjai Permsub คุณครูอะ ช่วยอธิบายให้หน่อยอบเพื่ออะไร ครูก็งงเห็นเขาอบกันจ้างมีทั้งตู้อบใหญ่ตู้อบน้อย แล้วก็อบถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ เขาอบเพื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ อยู่ในบ้านค่ะ ครูกำลังทำวิดีโอถ่ายวิดีโอ ค่ะเนี่ยอบ นะเขาบอกให้อบแบบนี้ครูก็จะอบดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อบแล้วก็ใส่ไอ้นี่ไว้เนาะ ได้เนาะคะ ได้เนาะ ครูก็จะอบใส่ กระถางอยู่ ค่ะ อันนี้ก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วก็วันไหนที่ครูจะปลูกก็จะถ่ายทำวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นั่งรอคุณครูก่อนลูกคุณครูขอถ่ายวิดีโอ อีกสามนาทีโอเค ลูกศิษย์มาละ นี่ชีวิตครูน้ำใจ วุ่นวาย ครับ คุณหลานก็มาแล้ว เรียกใหญ่เลยย่าเฮเดจะทำการบ้านจะให้คุณย่าสอน ปกติแล้วเขาไม่ให้สอนแล้วค่ะ สอนลูกชาวบ้านได้แต่สอนลูกหลานตัวเองนะไม่ได้นี่คือเรื่องจริง เขาจะไม่เชื่อฟังเรา เขาจะเถียงเราทุกคำนี่ขนาดเราเป็นครูนะ ได้แต่สอนลูกชาวบ้านนะลูก หลานตัวเองนี่ เขาไม่ยอมเชื่อ เขากลัวแม่เขาคนเดียวแม่เขาสอนการบ้านได้เพราะแม่เขาดุ แต่ย่าใจดีย่าไม่ดุ ก็โอเคค่ะสมควรแก่เวลานะไม่ทราบกี่นาทีแล้วครูก็พูดไปเรื่อย นะคะก็คุณครูก็ จะขอลากัน ตรงนี้ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ก็คงใกล้เลิกงานกันแล้วก็ได้กลับบ้านนะคะ เสียงข้างบ้านครูก็รบกวนเหลือเกินนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ ติดตามดู วิดีโอของคุณน้ำใจมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีลาก่อน บ๊ายบายค่ะ